ถึงข่าวเลยดีกว่าฮะ
ถามถึงข่าวนิดนึงครับพี่มีการจัดอันดับ
ข่าวดี พี่เอ
เห็นพี่เอขึ้นอินสตาแกรม
อะไรอย่างนี้เราติดอันดับ 80 ของโลก
80ของโลกคน follow ที่สุดอะค่ะ
ก็จริงๆก็ไม่ได้คงไม่ได้มากอะไรมั้งคะแต่คนทั่วโลกคงไม่ค่อยเล่นนะคะก็คง
อืม
นึกออกไหม
ครับ
คือคิดว่าคงมีแต่คนไทยเล่น
ส่วนมากก็คนไทยเล่นนะคะแต่ก็ขอบคุณนะคะที่คนไทยหลายๆคนที่ชอบแล้วก็ตาม follow เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทราบ
ก็คงจะมีทั้งชอบไม่ชอบหรืออาจจะอยากรู้ความเป็นไปอย่างเงี้ย
เราทราบมาก่อนไหมฮะว่าได้ติดอันดับที่80อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไม่ทราบค่ะใครดึงกระโปรงอยู่ไม่ทราบค่ะ
แล้วพอรู้อย่างนี้แล้วดีใจไหมคะพี่อ้ำ
ก็ดีค่ะขอบคุณค่ะ
เห็นพี่เอขึ้นเลยอย่างเงี้ยแบบขึ้นแบบดีใจยอมด้วย
มันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกว่าทั่วโลกก็ไม่ค่อยได้เล่นมั้งคะเมืองไทยเล่นเยอะสุดก็คง
อ๋อ
มีอะไรไหม
หลายคนก็กังวลแบบว่าพี่เอก่อนหน้านี้ขึ้นโอไปอะไรอย่างเงี้ยขึ้นพี่อ้ำอะไรอย่างงี้กลัวไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
กลัวเรื่องอะไรอ้ำไม่ได้ตามข่าวตอนนี้เลยค่ะคุณมีอะไรเหรอ
เหมือนกับว่ามาริโอหล่อติดอันดับ30อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่อ้ำแล้วจริงๆมันก็เป็นข่าวที่ไม่จริง
แฟนเขากุมา
เออเหมือนว่าจะอันดับหลอกๆมาอย่างนี้
แล้วใครจัดอันดับอะ
อันนี้เป็นของอินสตาแกรม
เหมือนแฟนคลับจัดอันดับแล้วแอบอ้างอย่างเงี้ยอย่างของเรานี่กลัวไหมอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ
ของเรา ก็ไม่กลัวค่ะเพราะไม่ได้ทำเองไม่ได้อะไรเองไม่คือไม่รู้เรื่องจริงๆค่ะไม่ได้ตามข่าวช่วงนี้เลย
คนติดตามเราเยอะไหมฮะ follow อินสตาแกรมหน่อยพี่
ก็เยอะค่ะ
หลักเท่าไหร่ครับตอนนี้
กี่แสนพี่อ้ำ
หลัก
ที่เห็นตอนนี้700,000มั้งคะอะไรเงี้ย้
โอ แล้วเราชอบเล่นมากแค่ไหนครับพี่กับเทคโนโลยี
ถ้าว่างก็เล่นค่ะอย่างวันนี้เจอเพื่อนๆก็อยากจะอัพซะหน่อย
อ่า
แต่เราก็เท่เลย
ใครๆก็ดูสไตล์พี่อ้ำ
จะมาจะเล่นเทเทค่ะ เล่นเกมค่ะ
ใครๆก็ดูสไตล์พี่อ้ำในอินสตาแกรมอะไรเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างที่แบบเป็นไอคอนของ
ก็ดูสไตล์การ แต่ง ตัวอะไรอย่างเงี้ยพี่
ก็ส่วนมากจะทำอะไรที่ธรรมชาติให้คนเห็นแบบธรรมชาติมากที่สุดไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเท่าไหร่แล้วก็เป็นคนไม่
ไอคน
อืม
แต่งภาพด้วย
อ๋อ
อยากให้เขาเห็นอย่างที่เนี่ยแหละ
no filter
ปกติอะแล้วค่ะ
เออ
เราชอบไหมคะในจุดนี้ที่แบบทำให้คนได้ติดตามเราด้วยเรา
ใกล้ชิดขึ้น
ได้เห็นใกล้ชิดเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ดีค่ะแต่บางทีไม่ได้อัพบ่อยทุกวันเพราะว่าบางทีงานยุ่งมากแล้วมัวแต่เล่นติดเกมในโทรศัพท์ไม่ค่อยได้เล่นอินสตาแกรมเท่าไหร่
ได้เห็นอัพรูปหวานใจบ้างไหมคะในอินสตาแกรม
<laughs>
ไม่เลย
ไม่มีค่ะ
นะ
หมดแล้วเนาะ
หมดแล้ว
พี่อ้ำค่ะมีเห็นว่ามีละครอีกเรื่องหนึ่งที่รับแล้วปะคะ
อ่ะ
ไม่มีค่ะเอาก็งงเหมือนกันคนก็ถามเยอะเหมือนกันไม่มีค่ะ ไม่มีเลยค่ะค่ะยังไม่มีละครเรื่องไหนเลยค่ะ
ตอนนี้ ยังไม่รับหรือว่าไงครับเว้นวรรค
ก็คงต้องพักก่อนค่ะเพราะว่าตอนนี้ตัวดำเลยถ่ายทุกวันค่ะไปถ่ายทะเลหลายวันแล้วอะค่ะ
จะ อันนี้จะพักไปอีกนานเลยครับพี่อ้ำจ่ออีกเรื่อง
ปกติก็พักนานเหมือนกันนะคะ
ต้องห่างกันถึงปีไหมพี่
ปีละเรื่องอะไรอย่างงี้
ปีละเรื่องหรือว่า2 ปี
ก็ปี ละเรื่อง2 ปีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะแล้วแต่คือแล้วแต่ถ้าเราแบบอยากจะทำเมื่อไหร่อย่างเงี้ยค่ะตอนนี้คงขอพักสักเดือน2 เดือนก่อนนั่นแหละค่ะ โอเคเนาะ
คะลอยกระทงปีนี้มีแผนอะไรยังไงหรือยังคะ
โอเคค่ะ เวียนหัวอยู่
ลอยกระทง
ลอยกระทง28พุธหน้า
อะไรนะ
พุธหน้าลอยกระทง
มีลอยกระทงมีแผน
วันที่เท่าไหร่นะ
28เนี้ยพุธหน้าเนี่ย
28
เฮ้ยลืม
แผนหรือยัง
ยังค่ะลืมขอบคุณที่บอก มีงานแล้วละครแล้วเซ็งมากค่ะ
ทำงานทำงานจนลืม
มีคิวงานอยู่
มีละครค่ะถ่ายละครทุกวันค่ะ
แล้วอย่างปีใหม่อะค่ะพี่อ้ำจะมี
จะมีแบบ
ปีใหม่ว่างค่ะพักผ่อนค่ะ
แบบไปพักผ่อน ต่างประเทศใช่ไหม
ไม่คงทะเลมั้งคะ
อืม
คงเที่ยวไทยค่ะ